สวัสดีทุกคนในช่อง Earth Sakura Film นะครับ วันนี้นะครับทุกคนเอิร์ธกับ Roblox มารายงานตัวแล้วครับ เสียงอาจจะมีการเปลี่ยนไปบ้างนะครับทุกคนเพราะเอิร์ธเพิ่งหายจากไข้หวัดนะ ซึ่ง episode ที่ 3 ในวันนี้ครับทุกคนสภาพเละลงไปกองอยู่ข้างล่างเลยครับทุกคน นี่ แบบนี้ครับทุกคนมันต้องเล่นแบบนี้นี่เองนะ และเอิร์ธก็จะมาตายไอ้ตรงข้างหน้าเนี่ยแหละครับทุกคน แค่ปลายทางก็ทำให้เราขิด แล้วก็มาขิดข้างหน้าอีกรอบหนึ่งครับทุกคน ไม่เป็นไรครับทุกคน เราก็จะพยายามไปเรื่อยๆนะ พยายามไปเรื่อยๆ เพื่อจะไปให้ถึงเส้นชัย ทุกหนทางย่อมขิดเสมอ ขิดอยู่ที่เดิมครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมๆของฉากความทุเรศของเอิร์ธนะครับทุกคน และความน่าสมเพชของเอิร์ธนั่นเองนะ แล้วเราก็ผ่านมาถึงตรงนี้จนได้ครับทุกคน วันพรุ่งนี้น่าจะมีไปถ่ายคลิปที่วัดจุฬามณีด้วยนะครับทุกคน โอเคครับ ตรงนี้มันเป็นทางที่ค่อนข้างระทึกขวัญนะ เราก็จะใช้เพลงที่มันตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อยนะครับทุกคน เมื่อกี้เกือบจะลงท่ออยู่แล้ว เราก็จะต้องพยายามลงให้ได้ครับ account Roblox account นี้เอิร์ธโดนลบออกไปแล้วนะครับทุกคน เอิร์ธลง account ใหม่นะ อันนี้เหมือนจะเป็นห้องครัวนะครับทุกคน เฮ้ยนั่นมาคุณเชฟนี่ว่า เชฟตดแตกนะครับทุกคน แต่เอิร์ธยังไม่รู้นะว่าเขาทำอะไรเราได้บ้าง นี่แหละครับทุกคนสิ่งที่เขาทำได้กับเรา คือเขาจะโยนเหมือนจะเป็นมะเขือเทศหรือไม่ก็ซอสหรือไม่ก็อาหารนั่นแหละ โยนใส่เราทำให้เราอืดทันทีนะครับ เราต้องใช้เจ้าไอเนี่ยนะครับ ทุกคนเจ้าปืนที่มันมีเศษอาหารอยู่เนี่ย ยิงใส่ไอพ่อครัวเข้าไปนะครับ นี่ก็พยายามหนีอยู่นะครับ ทุกคนแค่สัมผัสหน้าจอมันก็หลุดออกมาหมดแล้วอะครับ ทุกคนไอปืนพวกเนี้ยข้อเสียก็อยู่ตรงนี้นั่นแหละ เราก็จะทำให้เขาเดี้ยงนะครับ ทุกคน นี่ครับสุดท้ายเขาก็เดี้ยง เราก็ชนะ และเดี๋ยวเอิร์ธว่าเราไปด่านอื่นกันดีกว่าครับ แล้วมันไปทางไหนล่ะนี่อ้อต้องไปทางสไลเดอร์นี่นะคงลงแบบหน้าหวาดเสียวแน่นอนครับ มันเร็วมากแล้วมันก็น่าหวาดเสียวในเวลาเดียวกันครับทุกคน เรากระเด็นมาถึงตรงนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้โหดีนะ ที่เกมเขายังไม่ใจร้ายกับเรา ถ้าใจร้ายกับเรา เราคงเดี้ยงแน่นอน ไปครับทุกคนขึ้นไปข้างบนกัน ทางออกซะด้วยครับทุกคน เปิดประตูเข้าไป มันก็จะเป็นพัดลมแบบนี้นะครับทุกคน เราก็ต้องขึ้นไปแล้วก็พัดหลบเลเซอร์นะครับทุกคน มันน่าหวาดเสียวมากๆเลยนะ ไอการเล่นเกมจุดเนี้ย เมื่อกี้เกือบโดนเสียนะครับทุกคน เชื่อไหมว่าเอิร์ธผ่านเนี่ยผ่านในรอบเดียวเลยนะครับทุกคน ยกเว้นไอ้ด่านสไลด์อะนะ โอเคครับ ถ้าเรารอดมาจากตรงนี้แล้ว ที่เหลือมันจะยากกันสักแค่ไหนเชียร์ อุ้ย ตรงนี้ก็ดูท่าว่าเหมือนจะยากนะครับทุกคน เหมือนเราจะต้องเชื่อมสะพาน เชื่อมไม้ เชื่อมเหล็กด้วยนะครับ ลองกระโดดไปจะโอเคไหม อยากจะบอกว่าเอิร์ธเนี่ยเลี้ยงผิดเลี้ยงถูกหลายรอบเลยนะครับทุกคน และสรุปนี่เอิร์ธตัดสินใจทำสิ่งนี้ครับทุกคนในคลิป ตัดสินใจกระโดดที่โคตรผิดมหันต์ แต่เอิร์ธก็ไม่เข็ดครับ จะกระโดดอีกรอบหนึ่งนะ ดูสภาพเละเหมือนเดิมครับ รู้ว่าไปไม่ได้แต่ก็จะไปครับทุกคน เราก็จะขึ้นไปเอาแผ่นเหล็กนะครับ หรือว่าแผ่นไม้นั่นเองนะ เอาไปวางไว้เพื่อเป็นสะพานใช่ไหม เอิร์ธว่าน่าจะใช่ครับ ถ้าเราวางล่ะ เอ้า มันก็จะร่วงลงไปนะครับ ถ้าทำแบบนั้นนะ งั้นเราลองเอาอีกอันนึงดีกว่านะ อยากจะบอกว่าเวลาตอนที่เอิร์ธพากย์เสียงอยู่เนี่ย รถมันก็วิ่งอยู่นะครับ เป็นช่วงหัวค่ำเลยนะ ถ้าเราลองทำด้วยวิธีนี้ล่ะ ก็ไม่ได้ต่างจากรอบที่แล้วครับทุกคน รอบนี้เอิร์ธกะระยะไว้ดีแล้วครับทุกคน แล้วเราก็บีบแผ่นเหล็กอีกอันหนึ่งมานะ แล้วเราก็ต่อเป็นสะพานไปทางนู้นเลยครับทุกคน เพื่อข้ามไปอีกฝั่ง แล้วก็จัดการกับเจ้าตัวบอสนะครับทุกคน เราก็เอาแผ่นเหล็กแผ่นเดิมนะครับ มาต่อเป็นสะพานเพื่อข้ามไปอีกฝั่งแบบนี้เลยนะครับทุกคน โอเค เราจะต้องมาเจอกับบอสแล้วล่ะครับทุกคน มาแล้วครับ โอ้โห ดูสิ บอสหุ่นกระป๋องด้วย เราจะต้องยิงไปที่แขนกลนะครับทุกคน
ว้าฮ่าฮ่าแกคิดจะหนีออกไปจากคุกนี้สินะ แต่ฉันมีหุ่นยนต์แบบแขนกลด้วย ยิงลูกกระสุนได้ไม่อั้นเลย และพอทีนี้แกก็จะอยู่ในคุกนี้ตลอดไป ว้าฮ่าฮ่ายิงกระสุนแบบไม่อั้นด้วยระบบเผด็จการ ยิงแล้วก็ตียิงแล้วก็ตีมีความสุขเหลือเกิน สุดท้ายแกก็ขีดจนตัวแตกเลยนะ
ฉันกลับมา spawn แล้ว แกอย่าคิดนะ ว่าแกมีหุ่นยนต์และแกจะกลางได้ ฉันก็สู้แกได้เว้ย
น้อยแน่ เป็นแค่มนุษย์ธรรมดา อย่ามาทำเป็นกลาง อย่ามาทำเป็นปากเก่งด้วย เอาละเอฟเฟกต์เพลงก็ dance มากแล้ว ฉันก็จะฆ่าแกด้วยเอฟเฟกต์เพลง dance อย่างเงี้ยนั่นแหละ ถ้ามันตัดจบไปเมื่อไหร่แล้วก็ แกก็จะเป็นฝ่ายชนะ นะฮ่าฮ่า ถ้าแกออกไปจากที่นี่ได้ ฉันจะยอมกราบตีนแกแบบสวยๆงามๆเลยแหละ
ก็มาดิครับ คิดว่าผมกลัวเหรอ แต่ก็ตัวแตกไปแล้วนะเมื่อกี้
โอ้ แกจะเกินไปแล้วเนี่ย แกตัดฉากไวเกินไปแล้ว
โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาบนรถเพื่อจะหลบหนีออกจากเรือนจำแห่งนี้แล้วนะครับบ๊ายบายนะแบรี่ ฉันไปแล้ว โอ้ ไม่นะ โอเคครับทุกคน เราก็ออกมาจนได้ครับ มันน่าจะไปสิ้นสุด map ตรงหินข้างหน้า นะครับทุกคน เออ ใช่จริงด้วย โอเคครับสำหรับคลิป Roblox ในวันนี้นะครับทุกคนก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน map นี้สนุกมากเลยนะครับ โอเค เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เอิร์ธกับเกม Roblox ขอตัวลาไปก่อนครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กระดิ่งการแจ้งเตือนให้เอิร์ธด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม Good night.